สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio วันนี้เป็น Army List Chaos Knight 2,000 แต้มครับ คลิปนี้ครับได้รับการสนับสนุนโดย Legendary War Game ร้าน War Game ระดับตำนานที่บางใหญ่นะครับ ใครที่จัดทัพแล้วหาเพื่อนเล่นไปที่ร้านได้ ใครที่จัดทัพแล้วอยากได้ของเติมไปที่ร้านได้ครับ แล้วทำไมวันนี้ถึงแนะนำ Chaos Knight ล่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับมือใหม่ครับทัพที่จัดง่ายสุดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ทัพที่ผมแนะนำนะก็คือ Adeptus Custodes ยามทองนั้นจัดง่ายมาก แล้วก็ Chaos Knight ครับจัดง่ายอีกเช่นกัน แต่ว่าถ้าถามถึงการหาโมเดลต่างๆเนี่ย Chaos Knight ง่ายกว่าครับ เพราะคุณสามารถ spam War Dog ใส่กองทัพได้เลยครับ 12 ตัวจบแล้ว 1 ทัพครับผม อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกกันเลยว่า Chaos Knight เนี่ยยังไม่มี Codex ออกมาดังนั้นเนี่ย มันจะเป็นกฎทัพกับกฎ Detachment Rule แค่อันเดียวนะฮะ ผมพูดถึงกฎทัพก่อน Harbinger of Dread ครับผม ทุก unit ของเราครับจะมีความสามารถ Despair Aura ครับผม ออร่าแห่งความสิ้นหวัง ศัตรูในระยะ 12 นิ้วเนี่ย เมื่อทำการ Battle Shock หรือ Leadership Test ครับ ผลที่ได้จะ-1 ซึ่งมันจะ combo กับความสามารถของกฎทัพอีกอันหนึ่งคือ Doom and Darkness ครับผม เมื่อโมเดลฝั่งเราโจมตีศัตรูที่ติด Battle Shock จะบวก1 Wound Roll แล้วถ้าเกิดศัตรูที่ติด Battle Shock โจมตีใส่เราครับ จะลบ1 Hit Roll คือทัพเราจะเก่งมากถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามติด Battle Shock นั่นเองครับผม แล้วจะทำให้ติด Battle Shock ได้ยังไงล่ะ คำตอบครับอยู่ที่ Detachment Rule ครับ Traitorous Lance ครับผม ใน step Battle Shock ของ Command Phase ฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้า unit ไหนที่พลังต่ำกว่า Starting Strength ก็คือ สมมติมี 10 โมเดลเหลือ 9 ต่ำกว่าแล้ว หรือว่า 10 wound เหลือ 9 wound ต่ำกว่าแล้ว และอยู่ในระยะ 12 นิ้วจากโมเดล Chaos Knight ฝั่งเราครับ unit นั้นครับบังคับ Test Battle Shock ครับผม อ้าว ก็แปลว่าจากปกติเนี่ย การ Test Battle Shock ครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้าม มีความแข็งแกร่งนะครับต่ำกว่าครึ่ง เช่น จาก 11 wound เหลือ 5 wound ต่ำกว่าครึ่งเงี้ยฮะ ต้อง test หรือจาก 10 โมเดลเหลือ 6 โมเดลเนี่ยต้อง test เฮ้ย เหลือ 4 โมเดลอย่างเงี้ยครับต้อง test ต่ำกว่าครึ่ง แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นบ้านของ Chaos Knight ก็คือตัวของ Traitorous Lance Detachment เนี่ยครับ ขอแค่อยู่ในระยะ 12 นิ้วของโมเดลเรา แล้วเลือดไม่เต็ม โมเดลไม่ครบ ตอนเริ่มต้นครับ test ทันที ซึ่งถ้าเกิด combo กับตรงส่วนของ Harbinger of Dread เนี่ย ออร่าด้วยแปลว่าเวลาเขา test ครับ ต้องลบไปอีก1 โอ้ test บ่อยขึ้น test ยากขึ้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับ บางคนก็สงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกิด ฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวเดียวอะ เลือดมันยังเต็มอยู่อะ จะแก้ยังไง เพราะว่าจะดูไงต่ำกว่า starting strength ครับ ก็บอกอีกทีนะครับว่า ขอแค่ต่ำกว่าเลือดตอนเริ่มอะ เลือดไม่เต็มเท่านั้นครับ ติดความสามารถของ Traitorous Lance เลยครับ คือเลือดไม่เต็มอยู่ในระยะ 12 นิ้วของโมเดลเรา test ทันทีครับ ตอนช่วง Battle Shock Step ใน Command Phase ฝ่ายตรงข้ามครับผม นี่นะฮะ อ่ะ Battle Shock เพิ่มเติมหน่อยเผื่อคนงงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ก็คือว่าปกติเนี่ย Battle Shock Test ครับ จะเกิดขึ้นตอนที่ Command Phase ฝ่ายตรงข้าม แล้วเช็คว่าตัวไหนเนี่ย มี unit เหลือต่ำกว่าครึ่ง หรือเลือดต่ำกว่าครึ่งครับ จะต้องทอย 2d6 ถ้าผลเท่ากับหรือมากกว่า Leadership ครับ จะถือว่าผ่าน เช่น Leadership คุณ 6 เงี้ย คุณ test ได้ 7 ผ่าน แต่ถ้าต่ำกว่าติด Battle Shock ครับผม เท่ากับก็ได้นะ คือจะสอบตกก็ต่อเมื่อต่ำกว่าครึ่งเท่านั้นเอง แต่คราวนี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ครับ unit ใน Warhammer เนี่ยจะอยู่ที่ Leadership ครับ จะอยู่ที่ 6 หรือ 7 ประมาณนี้ แปลว่าคุณทอยเกิน 6 เนี่ย โอกาสรอดสูงแล้ว แต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณติด Harbinger of Dread เข้าไปครับ -1 นะฮะ ระวังด้วย อย่าลืมใช้นะ ฝั่งเราเองด้วยครับ ถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะ test ไม่ผ่านค่อนข้างสูงครับ ถ้าติด Battle Shock ไม่ดียังไงอะ ก็มี 3 อย่างด้วยกันครับผม 1 Battle Shock ครับ จะมี0 OC คือยึดจุดไม่ได้ เช่นเขายึดจุดอยู่คุณไป Battle Shock Test ครับผม ปรากฏว่าเขา test ไม่ผ่าน OC 0 ยึดจุดไม่ได้ครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ ใช้ gem ใส่ไม่ได้ บางทัพเนี่ยเก่งก็ต้องมี gem กดใช้งานสั่งการนะครับ แล้วถ้าติด Battle Shock ปุ๊บ กด gem ไม่ได้ ลำบากเลยครับ แล้วข้อที่ 3 ครับ ถ้าเกิดทำการ fall back เช่นโหสู้ไม่ไหวต้องเดินถอยแล้ว ต้องทำการ Desperate Escape ด้วยครับ หนักเลย ที่สำคัญทัพเราถ้าเกิดฝั่งข้ามติด Battle Shock เราได้บวก1 wound roll ด้วยนะครับ โคตรดีดังนั้นเนี่ย หลักการเล่นทัพนี้ครับทำให้ได้ฝ่ายตรงข้ามติด Battle Shock แล้วเราถล่มครับ ตามนี้เลย อ่ะ unit กันบ้างดีกว่าครับ Warlord ครับ เป็น Wardokk Stalker ครับผม 140 แต้ม บวก 25 แต้มจากตัวของ Enchantment Aura of Terror ครับ ตัวนี้เนี่ย มีจุดเด่นคือว่า ถ้าโจมตีศัตรูโดยไม่มีเพื่อนในระยะ 6 นิ้วครับ จะบวก1 wound roll ทันที คือเหมือนวิ่งเข้าไปแล้วเสียบเขาเลยเนี่ยฮะ บวก1 wound roll ง่ายๆเลย Demon Breed Spear ครับ เป็นปืนยิงนะฮะ Melta 4 24 นิ้ว ยิง 2 นัด Strength 12 damage D6 ครับผม แรงมากๆ แล้วเกิดคุณเข้าถึงระยะ 12 นิ้ว ซึ่งคุณเข้าอยู่แล้วแหละ เนื่องจากว่าคุณต้องการไปแจกไอ้ Harbinger of Dread นะครับ ใส่เขา แล้วก็ต้องการไปทำ Battle Shock เขาเนี่ย โอกาสต่ำกว่า 12 นิ้วสูงมาก แปลว่าคุณยิงเป็น Melta 4 นะฮะ ก็ damage เป็น D6 บวก 4 อย่างเวอร์ที่ยิงเข้า แต่ปัญหาอยู่นิดนึงคือ To Hit 3 บวกครับ ก็ต้องวัดใจนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ได้ตาหัวมาก อ่ะ 3 บวกถือว่ากลางๆ สวยๆ ส่วน Havoc Multi Launcher ครับ ก็เป็นปืนติดบนตัวของ War Dog Stalker ทั่วไป อาวุธตีประชิดครับเป็น Slaughter Claw ครับผม ตี 4 ครั้ง Strength 12 AP -3 Damage D6 บวก 2 แรงนะฮะ ดังนั้นล่ะครับ บอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นตัวล้วงที่ดีฮะ คือเป็น Warlord ก็จริง แต่ก็วิ่งไปล้วงตัวนึงอะ แบบไม่ติดเพื่อนอะ จะยิง Melta หรือจะเข้าไปข่วนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวใหญ่ๆ อย่างพวกแบบDreadnought ฮะ เอาไม่อยู่ Dreadnought ก็น่าจะแตกอยู่ครับ เพราะว่า Slaughter Claw มัน Strength 12 อะ Dreadnought มัน Toughness 10 ถ้าจำไม่ผิด รถถังเล็กเนี่ยเละหมดครับ พวก Gladiator นะเจอนี่วิ่งใส่คือแตกหมดครับผม Enchantment ครับ เป็น Aura of Terror ทำอะไรได้ เมื่อยึดจุดครับแล้วเดินออกมา เราจะเป็นเจ้าของจุดนั้นต่อ เหมือนกับพวกที่ยึดจุด ไอ้พวกไอ้ Objective Secure ครับ ยึดไว้แล้วเดินออกปุ๊บเป็นของเราต่อนะ ที่สำคัญครับ จุดนั้นเนี่ยจะมี Despair Aura ด้วย ก็คือไอ้กฎบ้านเนี่ย เนี่ยของ Harbinger of Dread เนี่ย ศัตรูที่อยู่ในระยะจุดนั้น 12 นิ้วครับ เมื่อทำการ Battle Shock Test จะ -1 ครับผม ว้าว ก็เลยติดให้กับตัวของ War Dog Stalker นะครับ ทำให้มันได้ทั้งเรื่องของการวิ่งไปยึดจุดคนเดียวทำ damage คนเดียว แล้วก็แจกออร่าลบในส่วนของเวลา test ด้วยครับ ถัดไปครับ War Dog Brigand ครับ 6 ตัว มันคือ War Dog สายยิงไกลแหละ แต่จุดเด่นคือถ้าไปยิงตัวใกล้สุดครับ AP +1 ปืนมันนะครับ ที่เด็ดเลยนะคือตัวของ Demon Blade Spear ครับผม Melta 4 24 นิ้ว ยิง 2 นัด Strength 12 AP -4 Damage D6 แต่ว่าอย่าลืม ถ้ายิงใกล้สุดครับ AP -5 นะครับ ใครจะไป save มันได้วะ คืออย่าโดนมันวิ่งชาร์จใกล้ๆครับผมไอตัว War Dog Brigand เนี่ย ปืนมันแรงมาก แต่ข้อเสียคือมันตีใกล้มันห่วยนะ เพราะมันเป็น Armor Freeze แต่ขอแค่วิ่งไปยิงใกล้ๆ สักตัวหนึ่ง 12 นิ้ว เอา Melta 4 ยิงก็ผงรถถัง ตัวน้องไนท์ก็อาจจะแตกกันได้ครับผมตรงนี้ ถ้าเกิด test Battle Shock ไม่ผ่าน ก็อย่าลืมนะครับ Strength 12 ก็จริง แต่ว่าบวก1 wound roll ถ้าเกิดยิงตัวที่ติด Battle Shock ครับผม โอเค ต่อไปก็เป็นตัวของ War Dog Carnivore ครับ 140 แต้ม จุดเด่นครับ reroll charge ได้ ติด Havoc Multi Launcher ครับ ข้างบน เอาไว้ช่วยยิงทำ damage แล้วก็อาวุธครับ เป็นตีประชิด 2 อันคือ Ripper Chain Talon ครับผม แบบ Strike เนี่ย ตี 6 ครั้ง Strength 10 AP -3 damage D3 แบบ Sweep เนี่ย ตีกวาด ตี 12 ครั้ง Strength 8 AP -2 damage 1 ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมครับผม Sweep ตีกวาดเก็บตัวพวกทหารราบ Strike ตีตัวถึกๆหน่อย หรือรถถังก็ได้ครับผม นอกจากนี้ครับ ยังมี Slaughter Claw ติดมาด้วยครับผม ก็คือ ตี 6 ครั้ง Strength 12 AP -3 Damage D6 +2 ครับ ตีพิชิตโหดมาก แล้วก็อย่าลืมครับ เมื่อตีตัวที่ติด Battle Shock ครับ ได้บวก1 Wound Roll รวมครับทัพนี้เนี่ย ใช้เป็น War Dog 12 ตัว ก็คือเป็น Vegan 6 ตัว แล้วก็เป็น Carnivore ครับอีก 6 ตัว มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,095 แต้มเมื่อรวมตัว War Dog Stalker ไปด้วย วิธีการจัดทัพครับไม่ยากเลยคุณซื้อ War Dog มาทั้งหมด 7 กล่องครับผม 7 กล่องก็ประมาณสัก 20,000 กว่าบาท นิดๆ เท่าไหร่อะ 21,000 2 ประมาณไม่เกิน 24,000 23,000 กว่าๆผมคูณเลขกลมๆนะ 23,100 ครับ ก็จะได้ครบทั้งหมดนี้ แล้วก็คุณเอา War Dog เหลือ 1 ตัวไปขายเพื่อนก็ได้ครับผม ครบแล้ว จัดง่ายมาก แค่ซื้อ War Dog spam มันเข้าไปครับ แล้ววิ่งใส่ศัตรูครับผม อีกอย่างทัพนี้ gem มันค่อนข้างดีนะ มีทั้ง buff พวก War Dog buff เวลาตี พวกตัวที่ติด Battle Shock แล้วแบบ Critical Hit ที่ 5 บวกนี้ก็มีฮะ ซึ่งแสบมากๆ ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าอยากเล่น Chaos Knight แล้วแบบ Knight ใหญ่ยังไม่พร้อมครับ ยังไม่อยากทำ Knight ใหญ่เพราะว่าลงสีแล้วมันเหนื่อยเกินไปตัวมันใหญ่ประกอบ แล้วลำบากใจว่าเมื่อไหร่จะประกอบเสร็จ แก๊ง War Dog ครับผม 13 ตัว เป็นลูกน้อง 12 ตัวเพราะตัวหัวหน้า 1 ครับ เล่นได้เลยครับ ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ไปเล่นที่ร้าน Legendary War Game ได้ ซื้อของที่ร้าน Legendary War Game ได้ ขอบคุณ Legendary War Game อีกครั้งครับที่สนับสนุนคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ